ข่าวด่วนนะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่สุดพิเศษนะครับ ด้วยลายมือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เขียนเอาไว้ร่ายยาวแบบสุดๆนะครับ สำหรับสคสปีนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้มีการเขียนอวยพรปีใหม่ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับที่ซื้อบัตรแข็งร่วมทำบุญนะครับกับน้องนั่นเองครับทุกคนแต่ที่หลุดโฟกัสไปมากกว่านั้นก็คือ ตัวหนังสือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทุกคน <laughs> พ่อพ่อแม่แม่ดูตัวหนังสือของน้องแล้วรู้สึกยังไงบ้าง นี่คือตัวหนังสือของน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเอ็นดูมากๆเลยอ่ะ นะน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวอิมจะไปอ่านให้กับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับ น้องเนี่ยเขียนบัตรเอาไว้นะครับ บอกว่าสุขสันต์วันปีใหม่เด้อจ้า หล่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้า อีหล่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่เดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า เอ็นดูฮักแพงอีหล่าแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้า หล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ทุกคนเด้อจ้า สุขสันต์วันปีใหม่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นลายมือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเป็นแค่อุ๋งอิ๋งเท่านั้น แต่วันนี้เราได้เห็นลายมือของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเนาะเรามีความรู้สึกว่าเป็นลายมือที่วัยรุ่นและบวกกับคนรุ่นใหม่ด้วย เป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ แล้วก็บวกกับคนรุ่นเก่า ทุกคนจะสังเกตในเรื่องของหางเนาะทุกคนหางที่น้องเขียนน่ะก็จะมีความโบราณนิดนึง แล้วก็มีความเป็นแบบวัยรุ่นผสมผสานกันนะทุกคนก็เป็นอะไรที่แปลกลายมือแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับนะอ่ะสำหรับพ่อเอกกับทุกคนก็ได้มีการโพสต์นะครับ เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนนะ ไปร่วมงานบุญกับทุกคนในวันขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็มีมหรสพนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับพ่อเอกได้โพสต์เอาไว้นะบอกว่า บัตรแข็งล่วงหน้าหน้างานนะครับ วันที่ 31 มาแล้วนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ 4,000 ใบเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลย บัตรเป็นรูปของสคส มีลายมือนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ทุกคนเรียกได้ว่านะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักไปได้เลยที่แฟนเพจนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนั่นเองครับทุกคนนะบัตรเนี่ย120 บาทเท่านั้น พร้อมส่งนั่นเองครับทุกคนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นการ์ดอวยพรนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าในวันนั้นเนี่ยก็จะมีศิลปินรับเชิญนะครับ อย่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับการกุศลผ้าป่าสามัคคีวัดหนองคูนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้พ่อเอกด้วย ตอนนี้เชื่อว่าน่าจะโอ้โห ยอดคนซื้อน่าจะพุ่งมากๆแล้วครับทุกคนซึ่งกำหนดการนะครับ ทางวัดหนองคูอิมขอกราบขอบพระคุณทางด้านหลวงปู่นะครับ ทุกคนบุญหนุนด้วยที่ได้มีการ แชร์ข่าวของอิมออกไปนะครับ พระอาจารย์น่ารักมากๆนะครับทุกคนนะครับกำหนดการครับทุกคนวันอังคารที่ 31 นะครับธันวาคม 2567 ครับเวลา 10 นาฬิกาเนี่ยตั้งกองผ้าป่าครับเวลา 18 นาฬิกานะครับสมโภชกองผ้าป่าเวลา 21 นาฬิกานะครับพบกับหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ศิลปินรับเชิญอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับวันพุธที่ 1 นะครับเวลา 11 นาฬิกาเนี่ย เวลา 13 นาฬิกานะครับทุกคนทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยประสานบุญได้ที่วัดทุกคนนะครับตอนนี้ก็คือทางวัดก็มีการโปรโมทกันเต็มที่ครับทุกคนที่ อุ้มอิ้มหลุดโฟกัสก็คือ ลายมือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็เราเพิ่งได้เห็นเต็มๆนะว่านี่คือลายมือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะในการแบบเขียนตัวหนังสือยาวๆคือเป็นคนที่เขียนตัวหนังสือสวยนะครับทุกคนนะน่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ตอนนี้พ่อแม่ FC แฟนคลับท่านไหนนะครับที่ได้มีการซื้อบัตรแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะรีบๆทักไปได้เลยที่แฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับทุกคนนะหมดแล้วหมดเลย 4,000 ใบเท่านั้นครับทุกคนจะได้ลายมือแบบสุด exclusive เลยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งแบบน้องเขียนเองกับมือเลยอะแล้วก็น่าจะเป็นการก๊อปปี้นะครับทุกคนนะแล้วก็เชื่อว่านะครับในบัตรเนี่ยก็จะมีตัวเลขให้ทุกคนเนี่ยได้เอาไปลุ้นกันนะฮะก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนาะ พ่อเอกได้มีการขายบัตรตอนนั้นรู้สึกว่าจะ 5,000 ใบไหมครับหมดภายในไม่กี่วันครับทุกคนและอันเนี้ยพ่อแม่ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยบางคนอยู่ต่างประเทศบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานได้ นะครับทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่สามารถเดินทางไปร่วมทางได้เนี่ยก็ ซื้อบัตรกลุ่มปิดไปเป็นที่ระลึกนั่นเองครับทุกคนเนาะเหมือนเราได้ไปดูแหละบางคนก็จะดูในกลุ่มปิดนะครับบางคนก็ได้บัตรสคสเนี่ยไปสะสมบางคนมีของสะสมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแทบจะทุกชิ้นนะทุกคนอย่างที่บอกว่าสะสมแล้วมีกำลังใจในการทำงานในการสู้งานต่อๆไปนั่นเองครับทุกคนก็นะ ใครที่อยากจะได้มาสะสมก็รีบๆเลยครับทุกคนสำหรับบัตรแข็งนะครับหรือว่าบัตรกลุ่มปิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับเป็นบัตรสคสนะทุกคนน่ารักมากแล้วน้องก็เขียนข้อความด้วยตัวเองเลยนะจากใจจากความรู้สึกของตนเองเลยนะครับน้องเนี่ยก็พูดเอาไว้ได้ดีมากๆเลยก็ขอให้พ่อๆแม่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยซึ่งน้องเป็นคนที่รักแฟนคลับมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเขียนออกมาเนี่ย คือเขียนออกมาจากใจนะครับทุกคนเนี่ยคือความรู้สึกของน้องเลยที่เขียนลงมาหลังบัตร นะครับก็สำหรับนะครับทุกคนโอ้โหอันนี้คือ ต้อนรับเลยนะ2025นะครับทุกคนก็คือปีหน้านะครับเป็นสคสแล้วก็มีรูปอุ๋งอิ๋งเป็นรูปเจ้าหญิงนะ น่ารักมากๆครับทุกคนรีบไปจับจองกันเลยนะครับทุกคนพ่อเอกก็ได้มีการโพสต์เอาไว้แล้วก็เหมือนกับในกลุ่มเนี่ยก็มีการแชร์ต่างๆ ลงกลุ่มแล้วครับทุกคนนะก็เข้าไปหาดูกันได้เลยครับทุกคนสำหรับบัตรสคสด้านหน้าก็จะเป็นรูปอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนตามที่อิมขึ้นรูปให้ดูเลยเนาะด้านหน้าบัตรก็จะเป็นรูปอุ๋งอิ๋งใส่ชุดหมอลำแบบเต็มยศเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีเลขด้วยนะครับแต่เลขที่พระเอกโพสต์นี่จดเอาไว้ดีๆเลยเลขที่พระเอกโพสต์นะครับ2380 เพราะฉะนั้นแล้วว่าแปลว่าบัตรนี้เป็นบัตรใบแรกที่ปริ้นออกมานะครับทุกคนพระเอกก็ได้มีการโพสต์ให้กับแฟนๆเนี่ยได้ชมกันแล้วนะครับทุกคนโอ้โหสวยงามมากๆ เป็นบัตรที่อุ้มคิดว่าน่าจะเป็นการแบบ ชอบนะชอบคนออกแบบชอบการออกแบบที่มีการเขียนคำอวยพรของน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ ลงแบบ โดยตรงเลย แล้วก็ปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้แบบเราได้แค่ลายเซ็นเนาะทุกคนปีที่แล้วอ่ะแล้วก็เป็นการพิมพ์ใช่ไหมครับ แต่เนี้ยเป็นลายมือของน้องเลยก็คือสุด exclusive สุดๆเลยนะครับทุกคนก็ ขอให้คนที่ได้บัตรโชคดีเฮงๆ ปังๆด้วยกันแล้วกัน แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วใครที่ plan จะเดินทางนะครับ ไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งในวันที่ 31 ในวันที่ 1 นี้วันขึ้นบ้านใหม่ของน้องนะครับ ทุกคนก็ขอให้ plan การเดินทางดีๆ ก็แล้วกันครับทุกคนอย่างที่บอกว่า งานอุ๋งอิ๋งเนี่ยงานบุญบ้านน้องต้องยิ่งใหญ่จริงนะครับทุกคนแล้วก็หลายๆ คนก็คือ plan กันแล้วตอนนี้บ้านฮักต่างๆ คือบ้านฮักเนี่ยคือแบบปีใหม่เนี่ยจะไม่ไปฉลองกับครอบครัวเลยนะครับ ครอบครัวคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นนี่คือยกยอมใจมากๆเลยสำหรับทีมผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนี่ยครับทุกคนนะเวลาจะเดินทางไปทีไรลูกสาวต้องมาก่อนเสมอนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ต้องขอชื่นชมจริงๆครับ แล้วก็วันนี้เอาลายมือนะครับของซูเปอร์สตาร์อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ